วันนี้เกม The Sims 4 อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ แก้บั๊กมากกว่า 150 รายการ ซึ่งอัปเดตล่าสุดของ The Sims 4 ครั้งนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับการเฉลิมฉลองศิลปะการออกแบบที่มีชีวิตชีวาจากแอฟริกาตะวันตกค่ะ ในบล็อกเขาเขียนว่าเขามุ่งมั่นที่จะหาวิธีใหม่ๆ เพื่อให้ผู้เล่นสามารถเล่าเรื่องราวในเกมที่สะท้อนชีวิตจริงของตัวเองได้มากที่สุด และในครั้งนี้เขาได้ร่วมมือกับ Pan African Gaming Group หรือ PAGG รวมถึงกลุ่ม Simmers ที่มีสายสัมพันธ์โดยตรงกับประเทศในแอฟริกาตะวันตก แล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตในกลุ่มคนผิวดำทั้งในสหราชอาณาจักรและอเมริกาเหนือ มีข้อความจากคุณมาเมอัตเจอิแล้วก็คุณคาสโยกามวันเซียด้วยนะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่มาจากกลุ่ม PAGG เนาะเขาบอกว่าการร่วมงานกันในโปรเจกต์นี้เป็นประสบการณ์ที่ราบรื่นแล้วก็เติมเต็มหัวใจมาก มีส่วนได้ช่วยสร้างคอนเทนต์ที่สะท้อนถึงความงดงามและความลึกซึ้งของวัฒนธรรมแอฟริกาตะวันตกได้อย่างแท้จริง และพอมันเป็นไอเทมที่มีครีเอเตอร์หรือว่ามีเกมเมอร์ที่เขาเข้าถึงวัฒนธรรมอะไรแบบนั้นจริงๆอ่ะ ภาพลักษณ์ไอเทมต่างๆ หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆที่อัปเดตเข้ามา เราว่ามันดูดี ดูสวย ดูจึ้ง ดู detail มากๆ และเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง The Sims นะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมพิเศษใน Discord ค่ะ เป็น Discord 100,000 Member Challenge ผู้ชนะกิจกรรมนี้นะคะ ก็ได้มีโอกาสร่วมออกแบบไอเทมใหม่กับทีมงานของ The Sims โดยตรงเลย ซึ่งนั่นก็คือชุดนี้น่ารักมากๆ ทุกคนดูดิมีโบอยู่ข้างหลังด้วย คุณซาร่าผู้ชนะนะคะ เขาบอกว่าแรงบันดาลใจของชุดนี้มาจากวัยเด็กของเขาค่ะ ตอนนั้นเขาเคยเรียนบัลเล่ต์อยู่เนาะแล้วก็เขาหลงรักตุ๊กตาของตัวเองมากๆ ชุดนี้ก็เป็นเหมือนการย้อนรำลึกถึงความหลังตอนที่เขายังเป็นวัยเด็กสวยมาก น่ารักมาก ในเด็กวัยชายเนี่ยก็จะมีชุดนี้เหมือนกันนะทุกคนอุ้ยมันเป็นชุดที่แบบชุดภาคหลักอะเธอ ที่มันมีโบข้างหลังมันน่ารักสุดๆ มาดูของในโหมดสร้างกันบ้างนะคะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากแอฟริกาตะวันตกค่ะ ตัวแรกที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เป็นโคมไฟตั้งโต๊ะน่ารักมาก โต๊ะ end table ของเกม The Sims 4 อ่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นไซส์ใหญ่อะไรแบบนี้ใช่ปะแล้วพอโคมไฟใหญ่ๆลงไปแปะอ่ะมันพอดีเลยนะ และถ้าโคมไฟตัวเนี้ยมันย่อลงมานิดนึงอ่ะมันก็ยังใช้การได้อยู่มันก็ดูดีอยู่ อันนี้เดี๋ยวลองเอาไปแปะบนโต๊ะให้ดูนะคะ เห็นปะมันก็ยังดูได้อยู่เว้ยถ้าเราจะเอาไปแปะบนชั้นเล็กๆอะไรแบบนี้ ลองมาจัดเซ็ตโซฟาให้ดูกันเล่นๆนะคะ โคมไฟตัวเนี้ยชื่อโคมไฟโอกุตะอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ มาจากภาษาไนจีเรีย แปลว่าหินหรือหินผา ซึ่งก็จะเข้ากับดีไซน์ของโคมไฟนี้ที่มีฐานแข็งแรง มีโทนสีธรรมชาติและลวดลายที่ได้แรงบันดาลใจจากผ้าทอในแบบแอฟริกาตะวันตก เอาดีๆ สวยทุกสีสวยทุกสวอชเลย ต่อไปจะเป็นหมอนนะคะ MHEEMEE อ่านชื่อหมอนไม่ออกจริงๆค่ะ มาจากภาษาโยรูบานะคะ หมายถึงความสบาย ซึ่งมันก็ตรงกับหน้าที่ของมันเป๊ะๆเลยใช่ไหมหมอนใบนี้มาพร้อมเฉดสีหลากหลาย จะมีทั้ง earth tone อุ่นๆนะคะ หรือว่าจะมีสีสันโดดเด่น สวยมากทุกคนสวยมากอ่ะเราลองเอามากด Ctrl 9 ขึ้นมา กด 4 ทีมันจะพอดีเป๊ะเลยนี่ เอามาเข้ามุมได้ด้วย แล้วถ้าเราย่อเขาลงนะคะแล้ววางไว้ข้างๆกันแบบนี้เปลี่ยนสีเปลี่ยนลวดลายโอ้โห ทำให้บ้านเราสวยขึ้นมาก และที่สำคัญเป็นของภาคหลักนะ ไปกันต่อกับรูปภาพ Visions of Home Decorative Art ค่ะ เป็นชุดภาพศิลปะสุดแสนจะมีชีวิตชีวา ได้แรงบันดาลใจจากฉากและชีวิตประจำวันในแอฟริกาตะวันตก สวอชสีเยอะมากๆ มีเฟรม มีอะไรให้เยอะมากๆ อันนี้ดีใจมากชอบงาน artwork ใน The Sims แต่ที่สงสัยคืออะไรรู้ไหม ทุกอันมันก็มีเฟรมสีสีเห็นป่ะ น้ำตาลเข้ม ครีมอ่อน ขาวดำ แต่พี่สาวคนนี้ที่เดินถาดไว้บนหัว ดูดีๆนะ อันนี้คือสวอชสายบนสุด อ่ะ ฉันเอามาวาง ต่อไปสวอชนี้ที่ควรจะเป็นสีขาว กลับกลายเป็นสีเดียวกัน <laughs> โคตร The Sims เลยแม่ อนาคตอาจจะมีการแก้นะคะ หรือว่าฉันเป็นคนเดียว ฉันก็เริ่มสงสัยแล้ว ไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ น่ารักมากเป็นตะกร้าสานนะคะ ตะกร้าตัวเนี้ยมาจากชนเผ่าโวลอฟในประเทศเซเนกัลนะคะ น้องอะชื่อว่าวอลลูใช่ไหมหมายถึงการช่วยเหลือ ในภาษาโวลูฟเนี่ย ตะกร้าเหล่าเนี้ยขึ้นชื่อเรื่องการผสมผสานสีสันและลวดลายซับซ้อนที่สวยงาม ซึ่งมันสวยจริงๆเธอ ไม่ว่าจะวางไว้ตรงไหน ข้างๆห้องรับแขก อยากจะมีตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่วางข้างกันแบบนี้ก็คือสวยค่ะ และพรมภาคหลักตัวนี้อ่านชื่อไม่ออกนะคะ เป็นพรมทอมือสุดประณีตที่ผสมผสานดีไซน์ร่วมสมัยเข้ากับโทนสีอบอุ่นมอบด้วยความสบายและกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ให้ทุกห้องของซิม พรมตัวนี้มาจากภาษาอิกโบนะคะ หมายถึงการสนับสนุนการเป็นพื้นฐานพรมนี้ทอด้วยเทคนิคดั้งเดิมที่สืบทอดมาช้านานแต่ประเด็นคือพรมสวยมากสวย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 แบบภาคหลักฉันมีบ้านสวยแน่นอนเพราะมีพรมผืนนี้ ของดีภาคหลักยังไม่หมดต้นไม้ใหม่ค่ะ เหมือนต้นว่านหางจระเข้บ้านเลยเหรอวะในคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพืชอวบน้ำยอดนิยมจากแอฟริกาตะวันตกที่มีใบเรียวยาวพร้อมฟันแหลมๆตลอดขอบใบและดอกสีส้มแดงสดใสที่ชูช่อสูงขอยืมรูปอันนึงนะมาแปะไว้ตรงนี้ ต้นไม้เข้ามุมอันนึง แล้วเอาพรมสักผืนนึงมาวางอะดูเซตห้องรับแขกดีดูดีขึ้นทันตา และนี่มีแค่ภาคหลักเท่านั้นนะคะ มีเมนูอาหารใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ชื่อว่าข้าวจอลอฟและน่องไก่สุดกลมกล่อมเหมาะสุดๆสำหรับงานปาร์ตี้หรือมื้อพิเศษในครอบครัว เอาจริงน่ากินมากเลยนะ อุ๊ย อยากกินไก่ทอดเลยอะไอหนูลูกมานั่งกินสิอร่อยไหมลูก list การแก้บั๊กคือยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะ เดี๋ยวMHEEMEEจะแปะลิงก์ให้นะ ใครสนใจก็เข้าไปอ่านได้แก้เยอะมาก บางบั๊กไม่เคยเจอ เราก็แบบไปอ่านเจอในการแก้ครั้งนี้ด้วย ต่อไปที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะคะสำหรับภาคเสริม Greenhouse Haven เนี่ยเขาจะมี wallpaper ตัวนี้ค่ะ เป็น wallpaper กระจก ปกติภาคเสริมเนี่ยเขาจะมีหน้าต่างมาให้ใช่ไหม แต่คราวนี้เขาอัปเดตเป็น wallpaper กระจกใสแบบนี้มาให้ด้วย ซึ่งเราว่าดีนะ ประหยัดตังค์ไปเยอะมาก และสำหรับภาคเสริม Adventure Await เขาเพิ่มรางม่านมาให้แล้ว เอ๊ะ สียังตกอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปหาโซนสีไม่ตกให้ คือดีใจมากที่เขาให้รางม่านมาเว้ย เพราะว่าภาคเสริม Adventure Awaits เนี่ยเขาจะมีม่านตัวนี้ค่ะ ที่มันมีขื่อใช่ปะตอนเรารีวิวเราก็เซ็งไม่ยอมมีรางม่านมาให้ แต่ตอนนี้เขามีแล้วนะจ๊ะโหถ้าเป็นแบบนี้ก็โอเคเลยนะสำหรับผ้าม่านแต่ว่ามันใช่สไตล์เราไหมก็คงไม่ใช่เดี๋ยวนะทำไมสีไม่เหมือนกันน่ะ ดูดิเห็นใช่ป่ะว่าสีผ้าม่านกับสีรางม่านมันไม่เหมือนกัน บ้า หรือว่ามันเป็นที่แสงอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราขอทุบตรงกลางนี้ทิ้งไป 2 อัน เอาสวอชแรกเลยผ้าม่าน Adventure Awaits แล้วก็รางม่านที่เขาอัพเข้ามาให้ เอ้า อะไรวะทำไมมันไม่ทำให้เงามันเหมือนกันวะเนี่ย นี่เพิ่งแก้ <laughs> โอ้ยตลกอ่ะ โอ้ยจะบ้า ภาคเสริมต่างๆเนี่ยได้รับการแก้ไขแก้บั๊กเยอะมากๆ อยากให้ไปลองอ่านกัน และภาคเสริมใหม่อย่าง Adventure Awaits ก็ได้รับการแก้ไขจำได้ไหมถ้าใครที่ดูเราอะซิมมันจะยืนนิ่งมากเพราะว่าเรากด Ultra Speed ใช่ปะตอนนี้เขาแก้แล้วนะคะ เป็นบั๊กของเกมเด้อ และสำหรับผู้เล่นเกม The Sims นะคะ ทั้งผู้เล่นเก่ามากๆ เพิ่งกลับมาเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่น <laughs> ทำไมวิ่งอย่างนั้น โอ๊ยฉันเจออะไรได้วันวันหนึ่งอะคือจะบอกว่าสาย mod สาย CC ที่เล่นกันฉ่ำๆเลยเนี่ย ต้องเช็คทุกครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นประเด็นแรก ๆ เลยที่ทำให้เกมเราพังเกมเราเข้าไม่ได้นู่นนี่นั่นภาพเสียของหายอะไรแบบนี้เนาะอย่าลืมอัปเดต Windows หรือ Driver การ์ดจออะไรต่างๆ ส่วนคนที่ยังใช้ Origin อยู่ตอนนี้ EA ยกเลิก Origin หมดแล้วให้ลบแล้วก็ดาวน์โหลด EA App มาติดตั้งแทน อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนนะคะ เขาอยากจะให้MHEEMEEช่วยเป็นกระบอกเสียงในการพูดเรื่องนี้อีกสักทีถึงเราจะพูดทุกครั้งเกือบทุกครั้งที่เราไลฟ์ก็เถอะ ซึ่งข้อความต่างๆ เหล่านี้ที่MHEEMEEพูดถึงเอามาจากเพจ The Sims Thailand ใน Facebook นะคะ ใครที่มี Facebook ก็ไปตามกันได้MHEEMEEต้องขออภัยล่วงหน้าเลยที่ไม่สามารถนำลิงก์มาแปะให้ได้ เพราะว่าฉันไม่มี Facebook ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก community ช่องเรา และก็คนที่เล่นเกมนี้ทุกคนMHEEMEEอยากให้ไปอ่านอัปเดต patch กันนะคะ จะได้ไม่งงเนาะวันนี้มาบอกแค่นี้แหละ ไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย